Oh, yeah. Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide? Yeah.
โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไงสำหรับคนที่อยากรู้ชื่อเกมเดี๋ยวผมจะโชว์ขึ้นให้แล้วกันนะครับทุกคน ก็เป็นเกมแนวคล้ายกับเกม GTA V นะครับทุกคนเนี่ย ที่มันสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับทุกคนสามารถเล่นกับเพื่อนตัวเองหรือ คนอื่นๆได้นั่นเองเป็นเกมแนวคล้ายกับ GTA V นะครับทุกคน map เนี่ยก็คือพอเล่นได้นะครับ map คือใหญ่มากนะครับสามารถทำงานได้ด้วยนะครับทุกคนเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ย้ำอีกทีนะครับตัวละครเนี่ยก็คือมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับแต่ย้ำอีกทีว่าแบบไอ้พวกแบบตัวละครเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้แค่ตัวละครผู้หญิงเท่านั้นนะครับเพราะว่า ตัวละครอื่นๆเนี่ยมันต้องปลดล็อกนั่นเองนะครับตัวละครเริ่มต้นของเราก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงนั่นเองนะครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำงานที่สถานีตำรวจนะครับทุกคนทำงานเก็บเงินได้ด้วยนะครับทุกคนเงินนี้เราสามารถที่จะเอาไปซื้ออื่นๆได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ขอโทษขอไปทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนใครที่สนใจเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกชื่อเกมด้านล่างคลิปนะครับไม่สามารถแปะลิงก์ได้ให้ได้นะครับทุกคนเอาชื่อเกมไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ไปค้นหาใน Play Store เอา อันนี้มือถือสเปคสามารถเล่นได้นะครับใช้ความจำไม่เยอะนะครับทุกคนข้ามสะพานนี้ไปหรือขึ้น สะพานนี้ไปเนี่ย ก็จะเป็นสถานีตำรวจสามารถดูในแผนที่ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไป สมัครงานกันนะครับไปหาเงินกันนะครับทุกคนโอเคครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะถึงสถานีตำรวจนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนคือแบบเวลาผมถ่ายคลิปมันจะออกแหลกๆนิดนึงนะครับทุกคนตัวละครมันก็จะแบบเดินเออเลยนิดนึงนะครับทุกคน ใครที่ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับอาจจะเป็นเพราะมือถือตัวเองนั่นเองเพราะมันอาจจะไม่รับรองนะครับหรือแบบไอ้เกมนี้แบบใช้ความจำเยอะเกินไปแต่ผมแนะนำแต่ทุกคนสเปคต่ำน่าจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจแต่แนะนำสเปคปานกลางขึ้นไปก่อนนะครับที่อาจจะทำให้ มันกินสเปคเกินไปมั้งอาจจะเป็นกินสเปคต่ำเกินไปก็แบบมันใช้ความจำเยอะอยู่นะครับทุกคน ก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนอาจจะเดินช้านิดนึงเพราะแบบเวลาผมอัดคลิปบอกเลยว่าแบบโคตรค้างโคตรแหลกโคตรค้างอะทุกคนมันแบบแหลกนิดนึงมันอาจจะแบบเดินช้านะครับสามารถกดวิ่งกดต่อยครับแล้วสามารถที่จะต่อยตำรวจหรือต่อยคนอื่นๆได้สามารถแย่งรถคนอื่นๆได้นะครับทุกคนบางคันก็แย่งไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจสามารถนั่งเก้าอี้ได้ปะทุกคนไม่สามารถนั่งเก้าอี้ได้นะครับทุกคนโอเคครับ ตรง ไอ้จุดสีเหลืองๆนะครับเป็นตรงเก็บเงินมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมได้เงินนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเดินไป นี่ครับทุกคน นี่คือผมได้เงินนะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่ตรงสมัครงานหรือแบบตรงเราสามารถเป็นตำรวจได้ด้วยนะครับ ก็คือมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แค่นี้เราก็สามารถเป็นตำรวจได้ แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับ ได้เงินโคตรน้อยอะทุกคนได้แค่แบบ ตามที่เห็นอะทุกคนก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ พอหอมปากหอมคอติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Oh, yeah. Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide? Yeah.